สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำสาคูเปียกลำไยกินเองง่ายๆ หรือจะนำสูตรไปปรับเพื่อทำขายก็ได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย บอกละเอียดทุกขั้นตอน โดยจบคลิปนี้สามารถทำตามได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เสร็จแล้วใส่สาคู ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กสีขาว หรือใครจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้ค่ะ สำหรับในส่วนของสาคูนะคะ ใครจะใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่ลงไปตอนที่น้ำร้อนเดือดก็ได้ อันนี้เอาตามความสะดวกเลยค่ะ จากนั้นใส่ใบเตยมัด เราจะใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดไฟ พอเปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนบ้างพักบ้างแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา สำหรับในขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ ให้คนบ้างพักบ้าง สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรง ต้มไปจนกว่าสาคูจะสุกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มสาคูมาจนน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ในส่วนของสาคูก็เริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ยังไม่สุกดี เราก็จะต้มต่อไปจนกว่าสาคูของเราจะสุกใสดีกว่านี้ค่ะ พอเราต้มสาคูมาเริ่มสุกแบบนี้เราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสาคูของเราจะสุกดี ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เม็ดสาคูของเราติดก้นหม้อค่ะ พอต้มสาคูมาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ลักษณะของเม็ดสาคูก็จะเริ่มสุกใสแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไป เนื้อลำไยที่เราแกะแยกเม็ดออกแล้วนะคะ ในส่วนของเนื้อลำไยก็สามารถใส่ลงไปได้ตามความชอบ เสร็จแล้วใส่น้ำตาล ส่วนความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ ในส่วนของน้ำตาลนะคะ เราจะไม่ใส่ลงไปเยอะ เพราะว่าในส่วนของเนื้อลำไยก็จะมีรสชาติที่หวานอยู่แล้วค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ในขั้นตอนนี้เราจะต้มไปให้เดือดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อลำไยของเราสุก เนื้อลำไยจะได้มีกลิ่นหอมที่ชัดเจนค่ะ พอเราต้มมาได้สักพักตอนนี้ก็เดือดขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ สำหรับในส่วนของเม็ดสาคูใครที่ชอบสุกมากกว่านี้ก็สามารถต้มต่อได้นานนะคะ แต่ของเราก็จะเอาประมาณนี้พอค่ะ จากนั้นปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ก่อน ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เสร็จแล้วตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ใส่หัวกะทิ แป้งข้าวเจ้า ในขั้นตอนนี้เราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปด้วย เกลือป่น การที่ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยจะช่วยทำให้น้ำกะทิของเราข้นค่ะ สำหรับในส่วนของแป้งข้าวเจ้า ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่น้ำกะทิของเราจะข้นน่าทานมากกว่าค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนให้ตัวแป้งละลายก่อนนะคะ ค่อยเปิดไฟ พอคนมาได้สักพักตัวแป้งก็ละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำกะทิของเราจะสุกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิของเรามาจนเดือดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนาน ต้มพอให้ตัวแป้งสุกแล้วก็น้ำกะทิสุกก็พอค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าน้ำกะทิของเราก็จะมีความข้นหนืดแบบนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ พอน้ำกะทิของเราสุกแล้วจากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ก่อน ในขั้นตอนนี้เราจะต้องพักให้น้ำกะทิเย็นตัวก่อนนะคะ น้ำกะทิของเราจะได้มีความข้นมากกว่านี้ค่ะ ตอนนี้สาคูเปียกลำไยที่เราพักไว้ก็คลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวสาคูของเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำสาคูเปียกลำไย สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ค่ะ และที่สำคัญสูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวมาก ส่วนความหวานนะคะ ใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบเลยค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ